สำหรับประเด็นสาระในส่วนของความรู้นะครับหรือในเรื่องของการผลิตการตลาดเทคนิคต่างๆในวันจันทร์นี้อาจจะเป็นความหลากหลายในมุมมองสักนิดหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับคือประเด็นสำคัญที่กำลังเป็นปัญหาขณะนี้เนี่ยหลายท่านได้ฟังในรายการวิทยุฟังทาง YouTube ฟังทางตัว Facebook เจียไต หลายท่านก็สงสัยและก็มีความคิดที่อาจจะไม่ตรงกัน คือขัดแย้งกัน หมอทุเรียนบอกว่าพอได้ดอกแล้วต้องรีบสร้างใบต้องรีบทำใบทันทีเอ้าไม่มัวแต่ไปทำใบดอกมันก็ร่วงหมด อันหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเอ้าแล้วเดี๋ยวพอดอกมันจะบานใบอ่อนก็ยังไม่แก่ดอกมันก็ไม่ติดสิอันนั้นอันที่สองนะครับอันที่สามใครเขาทำกันเนี่ยมีดอกแล้วไปทำใบอ่อน นั่นคือประเด็นที่เป็นเรื่องของ ความคิดขัดแย้งในแนวทางคือในระบบการผลิตนี่นะครับผมเรียนอย่างนี้ว่า ในระบบการผลิตเนี่ย หนทางหรือทิศทางในการเดินทางของการเกษตรไม่ได้มีเส้นทางเดียว สิ่งที่เรานำเสนอนั้นเป็นอีกแนวทางหนึ่งคือเส้นทางหนึ่งเหมือนกัน แต่สิ่งที่เรามองเนี่ยมองต่างมุมกันนะครับคือพี่น้องเกษตรกรที่ไม่เห็นด้วยอาจจะเป็นมองว่าถ้าวันนี้มันแตกใบอ่อนดอกมันก็ไม่ออกดอกมันก็หยุดสองดอกมันก็ร่วงสามมันก็ไม่ติดหรือติดไม่ดี อันนั้นคือท่านมองวันนี้ แต่สิ่งที่รายละเอียดที่ผมพยายามจะอธิบายให้ท่านฟังคือมองมุมต่าง เรามองไปข้างหน้าคือวันนี้เนี่ยเรามีงานศึกษาวิจัยแล้วนะครับพบว่า ทุเรียนที่แตกใบอ่อนแล้วถ้าดอกมันอยู่ในระยะมะเขือพวงแล้วมันไม่ได้มีปัญหาครับถึงจะไม่มี ผลกระทบใดๆรุนแรงก็แค่อาจจะแข่งแย่งอาหารกันนิดหน่อยอันนั้นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเราศึกษาไปจนกระทั่งเราพบว่าถ้าเราให้ปัจจัยที่ดอกดีๆถึงแม้ว่าใบยังไม่แก่เขาก็ติดผลได้ดีเพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีปัจจัยการผลิตเข้ามามีบทบาทมาก อันนี้คือเราทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องแล้วก็พิสูจน์ได้ ประการที่สามสิ่งที่กำลังมองก็คือ มองว่าถ้าหากว่าท่านไม่ดำเนินการตามนี้แล้วปรากฏว่าใบทุเรียนของท่านร่วงมากครั้นพอถึงเดือนมกราหลังจากกลางเดือนมกราไปลมทะเลเข้าเดือนกุมภาพันธ์แตกใบอ่อนช่วงนั้นผลทุเรียนเป็นขนาดไข่ไก่ก้นแก้วมันยิ่งจะร่วงหนัก หนักกว่าตอนนี้อีกถ้าตอนนี้ถึงดอกจะร่วงนิดหน่อยก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเพราะดอกมันตั้ง 2-3 หมื่นดอกเราใช้แค่ 3,000 ดอก นี่คือประเด็นนะครับที่อยากจะอธิบายให้ท่านเข้าใจ มองเขาเรียกว่ามองกันต่างมุมเรามองปัญหาสำคัญข้างหน้าแต่เราก็ต้องแก้ซะณวันนี้ นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับที่อยากจะทำความเข้าใจ ประการต่อมา ในเรื่องของการจัดการ คือในกระบวนการจัดการเนี่ย ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าแผนการผลิตต้องมาลำดับที่หนึ่ง ส่วนกรณีของ การใช้ปัจจัยจึงจะมาเป็นลำดับที่สอง กรณีของการตลาด จึงจะเป็นตัวที่สำคัญที่จะทำให้เราวางแผนได้ถูกต้อง ดังนั้นในกรณีที่บางแปลง ทุเรียนยังออกดอกได้ไม่ดีพออยู่ปลายกิ่งแล้วไปกระทบกับเจอฝนที่ตกหนัก ท่านก็ขอคำแนะนำมาว่าทำยังไงจะจัดการอย่างไงผมกลับตอบไปว่า ก็ไม่เป็นไรคือให้เขาเนี่ยออกไปตามภาวะธรรมชาติ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ดีอย่างไรก็ดีตรงที่ว่าเมื่อเพื่อนชาวสวนออกรุ่นใหญ่แล้วของเราเนี่ยชะงัก เราก็ให้วันเวลาเขาใช้ปัจจัยบำรุงต่อไปครั้นพอรุ่นต่อไปธรรมชาติออกดอกเราก็ค่อยไปเอาตีดอกที่ปลายกิ่งทิ้ง อย่างนี้ ก็คือการ หลบเลี่ยงภาวะการตลาด ทีนี้หลายท่านก็อาจจะมองว่าแล้วถ้ามันไม่ออกก็ยิ่งหนักเข้าไปเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ทุเรียนถ้าหากว่ามีความสมบูรณ์ เขาก็ออกดอกได้ ฝนตกเขาก็ออกดอกได้ก็เหมือนกับที่ผ่านมาในเดือนตุลาคมเนี่ยหลายสวนยังไม่ได้ดึงดอกหลายสวนยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ทำไมมันยังออกดอกได้นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีรุ่นนี้จึงเป็นมุมต่างที่มองให้ท่านเห็นภาพด้วยเหตุผล คือไม่อยากให้ไปกังวลถึงขนาดว่าพอคนอื่นเขาออกเราออกแค่ลำปลายตอนนี้มันจะแตกใบอ่อนตอนนี้ดอกมันชะงักเรียกว่ากังวลทุกข์นอนไม่หลับเครียด ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราต้องเข้าใจว่าพืชเขาต้องมีส่วนประกอบสำคัญก็เลยตอบไปว่า ก็ไม่เป็นไรครับเราก็พ่นบำรุงใส่ปุ๋ยบำรุงดอกเส้นสะสมความสมบูรณ์ต่อไปไม่ต้องไปกังวลเดี๋ยวเขามาเอง นั่นคือสิ่งที่อยากจะอธิบายเพิ่มเติม โดยเฉพาะท่านที่ทำเป็นทุเรียนรุ่นธรรมชาติกับทุเรียนรุ่นหลังเราก็แนะนำไว้แล้วนะครับว่าให้ดอกออกช้าสักนิดนึงแล้วก็หลังจากออกดอกก็ทำใบอ่อนหลังจากทำใบอ่อนเลี้ยงผลไว้ให้เยอะหน่อยมากกว่าปกติมันก็จะเป็นส่วนที่จะเอามาดำเนินการได้ นี่เป็นประเด็นที่อยากจะตอบข้อสงสัยซึ่งหลายๆท่านก็ยังถามมานะครับว่ามันมีเหตุผลอะไรที่หมอทุเรียนไปแนะนำอย่างนั้น คืออยากจะให้ท่านเข้าใจถึง ขั้นตอนและก็วิธีคิดเท่านั้นเอง สำหรับประเด็นสาระในส่วนของวันนี้นะครับก็คงจะนำเอาประเด็นคำถามของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุเรียนที่ถามมาเนี่ยว่าหมอทุเรียนตอนเนี้ยไปที่ไหนที่ไหนก็เห็นแต่ดอก แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย คือประเด็นตรงนี้นะครับผมก็คงไม่สามารถที่จะ ไปแนะนำได้แต่ เราก็จะให้ข้อมูลได้ว่าในทิศทางหรือแนวทางในการเทคนิคปฏิบัติในการจัดการเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรา อาจจะปฏิบัติอยู่แล้วหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนเป็นเรื่องของ เทคนิคแนวทางการบริหารจัดการทุเรียนตามคำถามที่ว่าก็รุ่นนี้มันเยอะมากเนี่ยเราจะทำอย่างไร ก่อนอื่นนะครับเราก็คงต้องมาทำความเข้าใจว่าโดยพฤติกรรมการออกดอกของทุเรียนนั้นเขาก็จะออกดอกในรุ่นที่1ก็คืออยู่ลำปลายกิ่งรุ่นที่2ลงมากลางกิ่ง รุ่นที่3ลงมาถึงโคนกิ่งแต่วันนี้ปีนี้บางครั้งบางแปลงอาจจะเห็นรุ่นที่1อยู่ปลายกิ่ง ส่วนกรณีแปลงที่มีการบริหารจัดการหรือมีการบังคับหรือว่ามีสภาพที่สมบูรณ์เขาก็จะลงมาถึงกลางกิ่งเพราะฉะนั้นในปีการผลิตนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตำแหน่งของดอกเป็นเรื่องสำคัญ คือถ้าอย่างในกรณี อธิบายย้ำตรงประเด็นที่ว่า ถ้าเป็นกรณีที่ทุเรียนออกดอกแล้วทั้งต้นลงมาถึงกลางกิ่ง นั่นหมายความว่าเขาเป็นดอกรุ่นใหญ่ ซึ่งดอกรุ่นใหญ่เหล่านี้นะครับเราจะไม่สามารถไปตีทิ้งหรือจะไปปลิดจะไป อะไรไม่ได้เลย เพราะนั่นคือการใช้กำลังอย่างเต็มประสิทธิภาพของต้น ถ้าหากว่าเราไปดำเนินการเหมือนกับในอดีตคือไปตีดอกทิ้งนั่นหมายความว่าเกิดความเสียหายอย่างแน่นอนในสภาพ พื้นฐานของต้น ถ้าในกรณีที่บางแปลงอาจจะมีดอกรุ่นแรกอยู่ปลายกิ่งแล้วหยุดชะงักอันเนื่องมาจากหลายเหตุผลหลายๆอะไรก็ตาม ถ้าเป็นกรณีเช่นนี้ในบางกรณีเนี่ยเขาอาจจะพักตัว1สัปดาห์หรืออาจจะถึง20วัน ซึ่งนั่นหมายความว่าก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าดอกที่อยู่กรณีปลายกิ่งนั้น ถือว่าเป็นเรื่องของต้นทุนที่สูงมากในการบริหารจัดการตัดแต่งค้ำโยง เราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมโดยการรอให้ดอกรุ่นที่2ลงมาถึงกลางกิ่ง หลังจากนั้นเราก็ไป ตัดแต่งหรือไปตีดอกทิ้งในปลายกิ่งก็ได้ หรือในอีกกรณีหนึ่ง ซึ่งในขณะนี้เนี่ย เป็นประเด็นที่เรียกว่ายังอยู่ในระยะของไข่ปลาตาปูเหยียดตีหนูแล้วก็มีตั้งแต่ปลายจนถึงกลางกิ่งโคนกิ่ง คือดอกดีมากครับปีนี้ ก็นั่นหมายความว่าเราก็รออีกสักระยะหนึ่ง แต่นี้ถ้ารอแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ปริมาณถ้าเราไปบังคับน้ำมาก คำว่าบังคับน้ำมากนี่คืออดน้ำมาก ก็จะเป็นดังที่ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลได้ให้ความรู้ไว้ใบก็จะร่วง นะครับดอกก็จะไม่สมบูรณ์ท้ายสุดเดี๋ยวตอนใบไปแตกใบอ่อนผมก็จะร่วงเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าดอกสมบูรณ์ดีแล้วเราก็รีบบริหารจัดการน้ำเพื่อให้ น้ำเป็นตัวช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในให้การออกดอกนั้นหยุดแล้วก็เปลี่ยนเป็นเรื่องของการบริหารจัดการใบไปแทน คือประเด็นผมกำลังให้ท่านบริหารจัดการในเรื่องของดอก เป็นหลักสำคัญแต่ว่า ในส่วนของหลักการนั้นถ้าเราจะพูดถึงแนวทางการผลิต เราสามารถที่จะทำได้3ส่วน ส่วนที่1ก็คือ ในเมื่อเราทราบว่า ทุเรียนของเรามีดอกรุ่นแรก ตอนนี้ก็คือเป็นมะเขือพวง จะเป็นมะเขือพวงธรรมดามะเขือพวงอ่อนหรือมะเขือพวง แก่ก็แล้วแต่ อันนั้นคือส่วนหนึ่ง เราต้องเดินหน้า ไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งใดจะอยู่ปลายกิ่งเราก็ต้องเดินหน้าไป ส่วนกรณีที่สอง ถ้า ในดอกทุเรียนของเรานั้น มีลักษณะของ ดอกที่เป็นรุ่นธรรมชาติชุดใหญ่ แล้วเราเองไม่มีความตั้งใจหรือไม่มีความคิดที่จะไปบริหารจัดการเพื่อให้เกิดการเก็บเกี่ยวได้เร็ว เราก็ใช้คำพูดตรงที่ว่าไม่เป็นไรเยอะก็เยอะขอให้มันออกมาเถอะขอให้มีทุเรียน ตัดได้มากๆให้น้ำหนักเยอะๆมันก็ถือว่าดี อันนี้ก็คือกรณีธรรมชาติซึ่งนั่นหมายความว่า ชุดนี้เราก็คงไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรนะครับ เพียงแต่เราต้องดูความเหมาะสมในลักษณะพื้นที่ว่าในพื้นที่ของเรานั้น โดยประวัติ โดยรวมในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ทุเรียนของเราส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนที่เก็บเกี่ยวในช่วงระยะใดรุ่นแรกธรรมชาติหรือรุ่นหลัง เราก็บริหารจัดการไป ส่วนกรณีที่3เป็นกรณีที่ดอกออกมารุ่นหนึ่งแล้วฟอ ใบอ่อนก็จะเดินใบอ่อนก็จะแลบซึ่งผมให้ข้อมูลไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เราก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรครับก็ให้เขาพัฒนาไปนั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าใบอ่อนจะออกก็ให้ออกก็เร่งให้ใบแก่ไปให้ความสมบูรณ์ไปแล้วไปทำรุ่นหลังเพราะฉะนั้นในช่วงของ3ช่องทางตรงนี้เนี่ยท่านก็จะต้องเป็นผู้ที่คิดแล้วก็ตัดสินใจนะครับในการวางแผนการผลิตของเรา ประเด็นที่ผมจะเริ่มต้นจากกรณีแรกก่อนก็คือกรณีที่เราคิดว่า ทุเรียนของเราเหมาะสมกับการที่จะทำให้การเก็บเกี่ยวนั้นเร็วขึ้น ก็คือกระบวนการจัดการ เราคงต้องใช้ระยะเวลาอันสั้นที่สุด และก็คำว่าสั้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าการบริหารจัดการวันนี้เราจะต้องทำดอกทุเรียนให้บานให้เสร็จภายใน50วัน หลายท่านก็บอกมันเป็นไปไม่ได้ คือเรื่องนี้มันเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปได้ถูกต้องตามหลักวิชาการ หมายความว่าเราจะต้องเร่งบำรุงดอก เสร็จแล้ว พอ45วันดอกเขาเริ่มบานแล้วก็บานภายในเวลา5วันหมด1รุ่นดังนั้น ผมกำลังจะบอกว่าถ้าท่านต้องการที่จะเก็บเกี่ยวให้เร็วท่านจะต้องแต่งทุเรียนของท่าน ในต้นนั้น ให้เป็นดอกรุ่นเดียวนะครับ แล้วก็การแต่งดอกนั้นแต่งดอกรุ่นเดียวเขาก็จะบานพร้อมกัน เมื่อบานพร้อมกัน เขาจะเริ่มบานเมื่อ45วันแล้วก็บานเสร็จภายใน50วัน อันนั้นคือกรณีที่1กรณีต่อมา การไว้ตำแหน่งของผลและการไว้จำนวนผลเรื่องของตำแหน่งของผลท่านต้องลงทุนครับ ท่านต้องไว้ปลายกิ่ง อาจจะเสียเงินค่าค้ำค่าโยงอะไรมากสักนิดนึงแต่สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือ ความสุกแก่ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ108วันถึง113วันก็เก็บเกี่ยวได้ที่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง 32% ถามว่าทำไมก็เพราะว่าเขาอยู่ใกล้โรงครัว แล้วก็มีคุณสมบัติในการดูดซับอาหารได้อย่างดี ประการต่อมาจำนวนผลท่านจะต้องไว้จำนวนผลให้น้อยลง เพื่อที่จะให้การสุกแก่เร็วขึ้นอธิบายไว้แล้วว่าถ้าทุเรียนดกมากก็จะอยู่ที่135วันแต่ถ้าทุเรียนมีผลในระดับที่พอดีและอยู่ปลายกิ่งก็อยู่ที่108วัน113วัน ได้เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง 32% นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการ ทำทุเรียนอ่อนนะครับ เป็นเรื่องของการใช้ตัวเลขสถิติโดยประมาณแล้วก็มีหลักวิทยาศาสตร์คือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งที่ 32% ขึ้นไปเพราะฉะนั้น ในส่วนของช่องทางนี้ก็จะเหมาะกับพื้นที่ดินทรายพื้นที่ขาดน้ำพื้นที่ที่มีประวัติการเก็บเกี่ยวเร็ว เป็นช่องทางหนึ่ง ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าถ้าอย่างนั้น ก็นั่นหมายความว่าพอเรามีดอกปลายกิ่ง พอเราก็ดำเนินการเร่งความสมบูรณ์เต็มที่เลยนะครับเร่งการพัฒนาการให้ปัจจัยการให้น้ำการส่งปุ๋ยการตัดแต่งดอก การตัดแต่งดอกนั้นเป็นเรื่องสำคัญอีกเหมือนกัน ผมให้อธิบายอย่างนี้ว่าสมมุติว่าเรามีทุเรียนหนึ่งต้น เราต้องการผลผลิตที่50ผลนะครับ50ผล ก็ให้ท่านเอา3คูณเข้าไป ใน50 3 55ก็คือ150กลุ่มดอก เป็น3เท่าของจำนวนผลคือ1กลุ่มเนี่ยครับ1กลุ่มดอก จะเป็นกลุ่มนั้นอาจจะเป็น10ดอก20ดอกไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องไปแต่งเหลือ5ดอก6ดอก7ดอกไม่ใช่นะครับนั่นเป็นวิธีที่ผิดอันนั้นไว้สำหรับทำงานวิจัย หรือว่าถ้าหากว่าเราต้องการทุเรียนที่70ผลต่อต้น เราก็เอา3คูณเข้าไป3 7 21นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีกลุ่มตาดอกของทุเรียนทั้งหมด210กลุ่มโดยประมาณไม่ใช่ว่าเป๊ะเป็นตัวเลขคำนวณโดยประมาณ ในหนึ่งกลุ่มอาจจะมี10ดอก15ดอก20ดอกก็แล้วแต่ แต่ทั้งหมดนี้จะต้องเป็นดอกรุ่นเดียวกันหรือไม่เกิน2รุ่นก็อย่างเช่นสมมติว่าเป็นมะเขือพวงแก่กับมะเขือพวงอ่อนนะครับมะเขือพวงอ่อนกับมะเขือพวงอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับหรือเหยียดตีหนูกับมะเขือพวงอ่อน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราดอกพอแล้วเราก็ไล่น้ำเพื่อกำจัดไข่ปลาให้มันเปลี่ยนแปลงไปให้มันฝ่อไป ก็แค่เพียงเท่านี้เราก็จะต้องเข้าใจว่าเพราะฉะนั้นการควบคุมปริมาณดอก ในจำนวนเป็น3เท่าของกลุ่มดอกจากจำนวนผลที่ท่านต้องการโดยประมาณเป็นขั้นที่1ที่เหลือไม่เอาก็ตีทิ้งไป ขั้นที่2นะครับบังคับให้ดอกบานให้เร็วภายในกำหนดส่งน้ำส่งปุ๋ยส่งอาหารเพื่อให้เกิดการพัฒนาใบ หลายท่านอาถามแล้วแตกใบอ่อนล่ะผมเคยเรียนแล้วว่าการแตกใบอ่อนไม่เกี่ยวกับเรื่องของการผสมเกสรในช่วงของการผสมเกสรเราก็จะต้องดำเนินการในการควบคุมการผสมเกสรให้ดีที่สุดเรื่องของการควบคุมน้ำเพราะฉะนั้นก่อนดอกบาน 2-3 ครั้งก็จะมีในเรื่องของตัวปัจจัยที่สำคัญนะครับก็คือมีโบลอนซึ่งวันนี้นิฟเขามีรายการพิเศษ โบลอนเดียว มีอะโทนิก มีในส่วนของเอิร์ธ23หรือตัวไททานิก ซึ่งเป็นตัวสำคัญในการส่งเสริมการออกดอกส่วนท่านจะเติม amino acid ก็เติมเข้าไปหรือท่านจะใช้วิตามิน B complex สัก30 เม็ดเอามาปั่นให้แหลกแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็ใส่เข้าไปร่วม นั่นเป็นประเด็นที่ท่านจะต้องดำเนินการหลังจากตัดแต่งดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อการประหยัด เราจะเร่งจนกระทั่งเมื่อถึงระยะดอกหอม พอวันใดก็ตามที่ทุเรียนของเรามีกลิ่นหอมเราก็จะกระแทกน้ำลงไป1ครั้งหรืออัดน้ำลงไป1ครั้งเพื่อให้ดอกแตก เพราะดอกแตกเขาจะบานพร้อมกันทั้งต้น มีหลายท่านก็ถามเหมือนกันครับว่าหมอทุเรียนทำไมต้องไปขึ้นน้ำเนี่ย คือต้องการให้ดอกเนี่ยได้รับน้ำแล้วดอกเขาจะดันแตกพอแตกออกมาเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ควบคุมน้ำ ในระยะดอกบาน นั่นคือขั้นตอนในการบริหารจัดการช่วงดอก คั้นบอดอกบานเสร็จ หลังจากนั้นใน2สัปดาห์หลังจากที่ดอกบานเราก็จะให้ปัจจัยขั้วเหนียว พอผ่านสัปดาห์ที่3ที่4 หลังดอกบานเราก็จะเร่งการติดผลการสร้างเมล็ด หลังจากนั้นเดือนที่2เดือนที่3เราก็เร่งเนื้อเร่งแป้งเร่งสีไปในเวลาเดียวกัน อันนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอน ที่1ก็คือการเดินหน้า ส่วนกรณีธรรมชาติล่ะในกรณีที่2กรณีที่2นั้น เราก็ดูประเด็นเลยนะครับเมื่อใดก็ตามที่ดอกออกมาในระยะเหยียดตีหนูลงมาถึงกลางกิ่งแล้ว นั่นหมายความว่าเราเพียงพอแล้ว เราจะต้องประหยัดต้นทุนนะครับค่าแรงงานในการตีดอกทิ้งเนี่ยไม่ใช่ถูกๆเพราะฉะนั้นเราก็รีบส่งน้ำต่อไปเลยธรรมชาติ ก็คือ เท่ากับว่ารุ่นพี่ที่อยู่ปลายกิ่งก็จะเป็นมะเขือพวงอ่อน หรือมะเขือพวง รุ่นน้องอยู่กลางกิ่งก็จะเป็นเหยียดตีหนูเป็นเหยียดตีหนูถึงมะเขือพวงอ่อน คือนั่นหมายถึงว่าเราก็ดำเนินการได้ โดยลักษณะของการบริหารจัดการตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เราวางตำแหน่งของดอก เป็นรุ่นใหญ่เป็นรุ่นธรรมชาติคือหลักการสำคัญเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญต้องอธิบายความตรงนี้นิดนึงว่าคำว่ารุ่นธรรมชาติคือเป็นจำนวนดอกรุ่นที่มากที่สุดในต้น อันนี้แหละครับเพราะอะไรเพราะถ้าหากว่า มันมีดอกรุ่นพี่ แล้วมีปริมาณน้อยก็จะโดนน้องนี่แหละครับไปฆ่าหรือไปข่มไปขี่ แต่ถ้า ปริมาณในส่วนของ ดอกรุ่นอื่นที่น้อยลงมาอีกเช่นรุ่นหลัง ลักษณะเขาอาจจะฝ่อถ้าเมื่อดอกรุ่นธรรมชาติรุ่นใหญ่เขาดึงพลังงานมาเขามีกำลังการดึงดูดที่มากที่สุดเพราะฉะนั้นในหลักการธรรมชาติต้องเอาดอกรุ่นที่มากที่สุดไว้ในต้นพี่ก็เอาออกน้องก็เอาออกอย่างนี้ จะทำให้การบริหารจัดการง่าย ติดง่าย แล้วก็ติดผลดก ไม่ค่อยมีความแปรปรวน นี่คือตัวธรรมชาติเลยนะครับ ส่วนตำแหน่งนั้นผมก็อยากจะให้ท่านดูแค่เพียงว่า ท่านดูตรงไหนที่มันอย่าให้มันปลายกิ่งนักเพราะว่าต้นทุนการค้ำโยงมันมากถ้าเรามีโอกาสเลือกเราก็วางในตำแหน่งกลางกิ่งซะแต่ถ้ามันไม่มีโอกาสเลือกปลายกิ่งเราก็ต้องเอาไว้ สำหรับรุ่นธรรมชาติคือขอให้ในต้นนั้นเป็นรุ่นเดียวกันจะบริหารจัดการง่ายที่สุด และปัญหาต่างๆจะไม่ค่อยมี นี่คืออีกกรณีหนึ่ง เหมือนกับคำพูดที่พี่น้องชาวสวนทุเรียนบอกว่าไม่เป็นไรมันดกมันออกมามากก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้มีเก็บขอให้มีตัดขอให้น้ำหนักเยอะๆก็แล้วกันราคาจะเป็นยังไงเราก็ต้องรับไปตามสภาพเพราะเราไปแก้ปัญหาราคาไม่ได้ แต่ว่าเราก็ไปเพิ่มได้ครับในเมื่อเราไป ติดเรื่องของราคาเราไปแก้ปัญหาไม่ได้แต่เราแก้ในสวนเราได้อย่างเช่นกรณีทุเรียนเนี่ยถ้าเราทำเคย3กิโลเราทำ3กิโลครึ่งเราทำ4กิโลน้ำหนักต่อผลเพิ่มขึ้น ผลละ1กิโลกรัม เท่ากับว่าในทุเรียน 10,000 ผล เราก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีก 10,000 กิโลกรัม 10,000 กิโลกรัมก็เท่ากับ10เกือบ10 ตัน ตันหนึ่งก็1,000 กิโลกรัมนะครับนั่นคือมุมมองที่เราจะต้องเอาไปแก้ในรุ่นธรรมชาติ หมายความว่าเพิ่มน้ำหนัก ขณะเดียวกันนะครับมันก็ยังมีอีกมุมหนึ่งในลักษณะว่าถ้าเราไว้ผลผลิตเยอะการสุกแก่ก็จะช้าเป็น130 138 135 วันอันนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเรื่องช่องว่างการตลาด เพราะฉะนั้นในรุ่นธรรมชาตินั้นเทคนิคการบริหารจัดการก็คือเอาดอกรุ่นใหญ่ที่สุดไว้ ตำแหน่งถ้ากลางกิ่งได้ก็กลางกิ่ง แล้วก็ในเรื่องของการตัดแต่งดอก นะครับเราอาจจะจำกัดในด้านของตำแหน่ง เราไม่ได้จำกัดรุ่นมากนักอย่างเช่นกรณีตรงเนี้ยในหนึ่งแขนเราก็ไว้ตรงนี้เป็นรุ่นเดียวกัน การติดของเขาก็จะติดผลง่ายไม่เกิดการแข่งขันกัน ไม่เหมือนกับกรณีแรกต้องแต่งให้เป็นว่างเป็นช่องมีจำนวนช่องมีจำนวนเท่านั้นจำนวนเท่านี้แต่ท่านต้องไม่ลืมนะครับว่าดอกที่ดกเกินไปดอกหนึ่งดอกใช้พลังงานถึง3กรัมแห้ง เพราะฉะนั้นการแต่งดอก เราก็จะแต่งแบบง่ายๆก็คือครั้งที่หนึ่งตรงไหนไม่เอาตีทิ้งให้หมดตรงไหนที่เอาเอาไว้ทั้งหมด ประการที่สองพอดอกอยู่ในระยะมะเขือพวงเราก็ไปตัดเป็นช่อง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 ไว้เพื่อให้รู้ว่าตำแหน่งของดอกเป็นรุ่นไหนแล้วก็มีการลดการระบาดของศัตรูพืช การแต่งที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือในระยะมะเขือพวงอ่อนเราใช้แปรงที่เป็นแปรงพลาสติกกลมๆนะครับเป็นแปรงถูส้วมห้องน้ำนั่นแหละครับก็ขออภัยนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีที่สุดแล้วก็เอาไปลนไฟให้แข็งๆนะครับคือการลนไฟเนี่ยมันจะทำให้ปลายเขาแข็งขึ้นหลังจากนั้นเราก็เอาไปเสียบ กิ่งก็ไม่เป็นแผลดอกก็ร่วงหลุดง่ายตรงไหน การจัดการก็ง่ายเร็วสะดวกปลอดภัย พลาสติกที่ลนไฟเนี่ยมันจะกลายเป็นปุ่มๆมันก็จะแข็งนิดนึงแล้วเราก็เอาไปแทงตัดเป็นช่องช่องช่องนี่คือเทคนิคของท่านผู้ใหญ่นะครับจากกองดินเราเห็นเป็นวิธีที่ดีที่สุดเราก็เอามาแนะนำท่านพี่น้องเกษตรกรครับเนื้อหาสาระยังไม่จบนะครับคือกรณีดอกเยอะ ดอกมากดอกดกก็เป็นการจัดการอย่างหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงต้องไปติดตามกันต่อเนื้อหาวันนี้ไม่จบแล้วก็ไปฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้อีกว่าแล้วถ้าดอกมาน้อยจะทำยังไงนี่คือสาระที่ท่านสามารถจะติดตามได้อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นความรู้ความเข้าใจที่จะนำไปสู่การปฏิบัติวันนี้เวลาของเราหมดลงนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ